พี่บอยครับขอ สิบ จังหวัดที่กันดารที่สุดการไฟฟ้าเข้าไม่ถึงครับ
ได้เลยครับและนี่คือ สิบ จังหวัดครัวเรือนที่สูงที่สุดที่การไฟฟ้าไฟฟ้าเข้าไม่ถึงมาดูกันครับว่า สิบ จังหวัดเหล่านี้มีจังหวัดอะไรบ้างครับที่กันดารที่สุดในประเทศไทยอันดับ สิบ จังหวัดจันทบุรีครับประชาชนนะครับคนจันทบุรีนะครับไม่มีไฟฟ้าถึง เก้าร้อยเก้าสิบ ครัวเรือนอันดับ เก้า จังหวัดเชียงรายครับคนเชียงรายนะครับไฟฟ้าเข้าไม่ถึงถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ ครัวเรือนอันดับ แปด จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับไฟฟ้าเข้าไม่ถึงมากถึง หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ครัวเรือนอันดับ เจ็ด จังหวัดพังงาครับไฟฟ้าเข้าไม่ถึงถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก ครัวเรือนอันดับ หก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับไฟฟ้าเข้าไม่ถึงถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ครัวเรือนอันดับ ห้า จังหวัดภูเก็ตนะครับการไฟฟ้าเข้าไม่ถึงถึง สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด ครัวเรือนครับอันดับ สี่ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับไฟฟ้าเข้าไม่ถึงถึง สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบ ครัวเรือนเลยอันดับ สาม จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับไฟฟ้าเข้าไม่ถึงมากถึง เจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ครัวเรือนอันดับ สอง เซอร์ไพรส์มากเลยนะครับจังหวัดเชียงใหม่ครับไฟฟ้าเข้าไม่ถึงถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยหกสิบเก้า ครัวเรือนและอันดับ หนึ่ง จังหวัดที่กันดารการไฟฟ้าไฟฟ้าเข้าไม่ถึงมากที่สุดในประเทศไทยนะครับนั่นคือจังหวัดตากครับมากสูงถึง สองหมื่นสองพัน ครัวเรือนเลยครับหรือคิดเป็นถึง สิบหกจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของประชากรครัวเรือนทั้งหมดในจังหวัดตากเลยครับแล้วคุณล่ะครับคิดว่าทำไม สิบ จังหวัดเหล่านี้ทั้งๆที่บางจังหวัดนะครับเป็นจังหวัดที่ดังมากนะครับเป็นจังหวัดที่เจริญด้วยนะครับแต่การไฟฟ้าไฟฟ้าก็ยังเข้าไม่ถึงมากที่สุดในประเทศไทยคุณคิดว่าเพราะอะไรมาร่วมแสดงความคิดเห็นและพูดคุยกันได้ครับ